ต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารในโลกของคริปโตกันอีกแล้วนะ ท่ามกลางตลาดที่มันสีแดงแบบนี้นะครับรอวิกฤตการณ์ในส่วนของตั้งแต่ Terraform Labs ล่มสลายลงมาในส่วนของเซลเซียสในส่วนของ Solana หรือว่า เอฟ ที เอ็กซ์ อะไรก็แล้วแต่จนถึงกระทั่งตอนนี้นะครับ ก็ได้มีข่าวลือมาว่าถ้าเกิด Binance ล่มสลายล่ะ ถ้าเกิดในส่วนของ Coinbase ล่มสลายล่ะ ถ้าเกิด ว่าในส่วนของ Exchange ล่มสลายล่ะ ก็มีทฤษฎีเหล่านี้ตั้งเกิดขึ้นมาทำให้คนที่เกิดความกลัว แล้วก็ขาดความเชื่อมั่นในส่วนของตลาด cryptocurrency ไปพอสมควรนะครับ แต่แน่นอนครับว่าสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่สิ่งที่มันจะยังคงอยู่และยังเป็นต่อไปนั้นคือ cryptocurrency จะไม่ตาย แต่อาจจะเป็นในส่วนของธุรกิจที่เกี่ยวกับ cryptocurrency อาจจะตายหนึ่งอาจจะหมายถึง DeFi อาจจะหมายถึงการ staking อาจจะหมายถึงการให้บริการอื่นอย่างเช่นในส่วนของ เอ่อ exchange การแลกเปลี่ยนในส่วนของ now payment หรือว่าในส่วนของ เอ่อ การ ซื้อของอะไรพวกนี้อาจจะพวกนั้นอาจจะหายตายไป แต่ว่าในส่วนของ cryptocurrency อาจจะไม่ได้หายตายไป แต่ว่าอาจจะยังคงอยู่ในส่วนของความกลัวที่คนเริ่มให้ความสนใจนะครับช่วงนี้เพราะว่าเขาเป็นค่อนข้างที่จะแดงใช่ไหมคนก็เลยไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่เพราะหันไปลงทุนในส่วนของอันที่เป็นในส่วนของเงินสดจริงๆนะครับเก็บเงินสดไว้อะไรประมาณนั้น แต่นะครับในส่วนของวิกฤตแบบนี้นะครับเคยมีมหาเศรษฐีหลายคนเกิดขึ้นแล้วนั่นคือการลงทุนที่สวนกระแสของคนอื่นเนาะก็ในส่วนของอย่างที่ผมเคยเล่าออกไปในส่วนบอกว่าเออมันมีมหาเศรษฐีหลายคนหรือบางคนบอกว่าในช่วงวิกฤตนี้แหละคือโอกาสถ้าเกิดเรามองเห็นและเข้าใจในสิ่งที่เราลงทุนว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเราก็จะ ลงทุนกับมันและลงมือทำกับมันโดยที่ไม่คิดว่ามันจะล่มสลายคือคุณต้องเกิดความมั่นใจก่อนถ้าเกิดคุณจะลงทุนในส่วนของ cryptocurrency ก็ต้องรู้ว่า cryptocurrency ในอนาคตมันจะเป็นยังไงมันจะเอาไปทำอะไรและมันจะไปยืนอยู่จุดไหนโดยทางส่วนตัวของผมนะครับสิ่งที่ผมมอง cryptocurrency นั่นก็คือในส่วนของการจับจ่ายใช้สอยแบบไร้เงินสด และก็เป็นการจับจ่ายใช้สอยแบบกระจายอำนาจนั่นหมายความว่าไม่มีใครมาควบคุมตัวกลางอย่างธนาคารอะไรแบบนี้ซึ่งเวลาที่เราจะทำอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องทำผ่านธนาคารถูกไหมครับไม่ว่าจะกู้เงินหรืออะไรก็แล้วแต่ และก็การตรวจสอบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากถูกไหมครับอ่าไม่ว่าเงินจะไหลเข้าไหลออกยังไงผู้มีอำนาจแล้วก็หน้าที่เท่านั้นที่จะสามารถติดตามธุรกรรมนั้นได้แต่บางส่วนของ cryptocurrency เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าเออวานโอนเหรียญอะไรนั้นนี่นู่นปล่อยไปได้ถึงแม้จะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีความที่เป็นเอ่อ ตรวจสอบได้มากกว่าเงินสดนั่นเองเนาะว่าใครเป็นเจ้าของเงินก้อนนี้เนาะก็มันค่อนข้างที่จะเร็วนะครับและในส่วนของการจับจ่ายใช้สอยในอนาคตอย่างที่ผมบอกครับว่าทุกวันนี้เมื่อก่อนถ้าย้อนกลับไปในส่วนของหลายปีมานี้เนาะก่อนที่ก่อนสิบปีมาเนี่ยคือเราใช้เงินสดในการจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมต่อมาเราก็ใช้ในส่วนของแต้มสะสมถือว่าเงินสดในรูปแบบของดิจิตอล ในส่วนของการใช้แอปพลิเคชันนะครับในการจ่ายเงินสแกนแตะจ่ายถูกไหมต่อมาก็พัฒนาเป็นในส่วนของบัตรเครดิตนั้นนี่โน่นก็มาพึ่งแอปพลิเคชันที่แบบสแกนจ่ายทุกแบบสะดวกเหมือนทุกวันนี้เนาะอ่ะและต่อไปครับในส่วนของ cryptocurrency ก็จะเข้ามามีบทบาทในส่วนของหน้าที่ตรงนี้เหมือนกันอย่างที่ผมมอง cryptocurrency ว่าแน่นอนว่าเขาจะเข้ามาอยู่ในส่วนของทุกๆอย่างในการจับจ่ายใช้สอยเช่นตอนนี้เราสามารถจ่ายด้วยสิ่งที่เรากำลังใช้บริการอยู่ Netflix แล้วก็จ่ายผ่าน cryptocurrency ถูกไหมครับ Google Cloud แล้วก็จ่ายผ่าน cryptocurrency ค่าอาหารเนี่ยเราก็จ่ายผ่าน cryptocurrency ในบางประเทศถูกไหมเพราะว่าในบางประเทศเขาก็ยังไม่เปิดแต่ว่ามีการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆการท่องเที่ยวเอ่ยนะครับในส่วนของการซื้อของออนไลน์เอ่ยอย่าง Amazon อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ cryptocurrency ในการจับจ่ายได้แน่นอนครับว่าเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยมันอยู่ใกล้ตัวเพียงแต่ว่าอาจจะยังเกิดได้ไม่ทันใจเรานะครับแต่ว่าเขาเกิดแน่นะครับเพราะตอนนี้เขาก็พยายามเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเนาะและในส่วนของ cryptocurrency มันก็จะเป็นในส่วนของ Metaverse คือ การที่เราทำงานแบบหรือว่าไปท่องโลกเสมือนจริงเนาะอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าอาจจะมาช้าสักนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็มาแน่นะครับเพราะว่าในส่วนของนึกสภาพครับเมื่อก่อนเราเล่นเกมนะครับในส่วนของเป็นแบบ ทู ดี ถูกไหมต่อมาก็พัฒนาเป็นแบบ ทรี ดี นะ ทรี ดี เสร็จปุ๊บก็มาเป็นแบบมีเอฟเฟกต์อะไรนี้ก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้เราเล่นเกมเป็นแบบสี่มิติห้ามิติหกมิติแล้วคือตัวเราสามารถเข้าไปที่จะอยู่ในส่วนของเกมนั้นจริงๆอย่างเช่น ในส่วนของเกมรบหรือว่าเกมต่อสู้อะไรแต่ที่เราสามารถใช้ตัวเราเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในเกมจริงแล้วในห้องเนี่ยเปรียบเสมือนกับห้องโถงครับที่จำลองภาพฉากหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วเราก็เข้าไปเล่นแบบนั้นอันนี้แล้วก็แว่น วี อาร์ อะไรพวกนั้นใช่ไหมหรือว่าในกระทั่งในส่วนของ Meta Metaverse ที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นมาแล้วครับแต่ว่าอาจจะยังไม่สมบูรณ์แต่อนาคตเนี่ยคือไม่แน่เหมือนกันครับโอเคและนะครับในส่วนของวิกฤตแบบนี้นั่นเองครับก็ยังมีมหาเศรษฐีหลายคนที่บอกว่าอย่างคุณทิมนะเรเปอร์นะครับเดเปอร์เนาะอ่ายังคงเชื่อมั่นว่านะครับ Bitcoin จะไปแตะที่เก้าล้านบาทนะครับท่ามกลางที่ตลาดวิกฤตแบบนี้ โดยคุณทิมเดเปอร์นะครับเขาเป็นมหาเศรษฐีชาวอเมริกันนะเขามีความเชื่อมั่นว่าในส่วนของ Bitcoin เนี่ยมันจะกลับมาแน่นอนนะซึ่งต่อให้มีการล่มสลายของ เอส เอ็กซ์ แล้วก็ตามแต่ว่าคนยังให้ความสนใจกับส่วนของ Bitcoin อยู่เขาก็เคยทำนายราคาของ Bitcoin เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะไปแตะที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนาะแต่อย่างไรก็ตามครับถึงแม้คำทำนายของเขาจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าตลาดมันซบเซาและ Bitcoin ร่วงไปแตะที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เนาะท่ามกลางการล่มสลายของคริปโตเนี่ยเขาก็ยังมีความเชื่อว่านะครับ Bitcoin มันจะไปแตะประมาณ สองแสนห้าหมื่น ได้ซึ่งความเชื่อนั้นนะครับก็เป็นความเชื่อที่ อาจจะเกิดขึ้นจริงนะอาจเกิดขึ้นจริงก็ได้เพราะเมื่อก่อนใครก็ไม่เคยคิดว่า Bitcoin จากราคาแค่สิบสองสตางค์สิบสองเพนนีอย่างเงี้ยจะขึ้นมาเป็นในส่วนของหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านคือแตะไปสามล้านหกล้านได้ถูกไหมครับเออนั่นแหละครับมันก็มีอะไรที่มันเกิดขึ้นได้อย่างที่เราไม่คาดคิดอยู่แล้วนะในส่วนของตลาดคริปโต ซึ่งในส่วนของคุณทิมเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีการจับจ่ายใช้สอยในส่วนของคริปโตมากขึ้นนะเขาบอกว่าชีวิตในประจำวันของผู้หญิงเนี่ยมันมีการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับไปส่วนของอาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยและอะไรก็แล้วแต่นะครับและเขายังเสริมอีกว่าความสนใจในส่วนคริปโตของผู้หญิงเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากเรื่อยๆนะจากอดีตที่มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่ง เอ่อ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือว่าผู้หญิงเริ่มมีความสนใจในส่วนของคริปโตมากขึ้นเริ่มที่จะรู้จักมากขึ้นเองเพราะว่าตลาดในส่วนของผู้หญิงนี่ก็ค่อนข้างที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าแทนที่จะเอาเงินไปส่วนของเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรพวกนี้ก็เขาก็เอาเงินมาลงส่วนคริปโตหรือว่าสนใจคริปโตมากขึ้นเนาะคือการลงทุนนั่นเองนะอืม และไม่ใช่แค่คุณคิมอย่างเดียวนะครับที่เขาไม่หวั่นกับเรื่องนี้นะครับกองทุนยักษ์ใหญ่อย่าง Pantera นะครับ Bitcoin Fund นะเขาก็ทุ่มเงินมาประมาณ ห้าพัน ล้านซื้อ Bitcoin ท่ามกลางตลาดวิกฤตแบบนี้จากการติดตามธุรกรรมในส่วนของ Bitcoin เนาะนะครับในส่วนของตัว Pantera นะครับบริษัทในเครือของในส่วน Pantera นะเขาก็ได้ซื้อ Bitcoin เพิ่มอีกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับตามคำแถลงการเนาะของ ซี อี โอ ของเขานะอ่าการซื้อล็อตใหญ่ครั้งนี้ครับเกี่ยวกับนักลงทุนนะครับที่ได้รับการรับรอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะซึ่งเป็นนักลงทุนที่เข้ามานะครับให้ความสนใจเนาะโดยนักลงทุนที่เข้าเกณฑ์นะได้ลงทุนขั้นต่ำอย่างน้อยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้าน ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับต่อคนเนาะก็อันนี้ก็เป็นนักลงทุนของเขาเนาะทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะอืมก็ถือว่าพอที่จะแข่งขันกับคนอื่นพอได้พอสมควรเพราะว่าจำนวนเงินแบบนั้นก็เทียบเท่ากับในส่วนของ เซลเซียสที่เขาเข้าไปซื้อก่อนนั้นนั่นเลยนะว่าในส่วนของ เจ พี Morgan เนาะอืมเห็นไหมครับว่าในส่วนของ ท่ามกลางตลาดแบบนี้ก็ยังมีนักมหาเศรษฐีว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยหลายท่านนะหลายๆคนเขาก็ยังเข้ามาเก็บอยู่เพราะว่าเขาอาจจะมองเห็นในส่วนของ Bitcoin นะครับที่ว่ามันสามารถไปเป็นอะไรได้ในอนาคตอาจจะใช้เป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนหรือว่าอาจจะใช้เป็นในส่วนของการเก็งกำไรก็ได้หรืออาจจะใช้เป็นในส่วนของกองทุนหรือว่าสินทรัพย์เอาไว้ค้ำประกันในการทำอะไรในอนาคตก็ได้อันนี้เราก็ไม่สามารถทราบได้แต่ว่าเขาก็มีความเชื่อมั่นว่า Bitcoin จะกลับมาเนาะอ่ะ และในส่วนของนักเทรดหลายๆคนนะครับก็ได้ล้างพอร์ตไปกับราคา Bitcoin ที่มันร่วงต่ำลงไปเนาะเพราะเขาคิดว่าราคามันน่าจะพุ่งขึ้นไปในช่วงปลายปีนะแต่ก็ไม่ได้พุ่งขึ้นไปแบบนั้นนะเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงของราคาช่วงขาลงอยู่เนาะก็อาจจะทำให้ใครหลายคนอกหักนะก็ต้องเสียใจด้วยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ช่วงกลางเดือนนะเนาะมันก็ยังไม่ถึงปลายเดือนถ้าเกิดปลายปลายเดือนสักวันที่ยี่สิบหกเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะมีขยับขึ้นไปแล้วบ้างนะนะครับโดยข่าวต่อมาครับรัฐบาลเกาหลีสั่งริบนะครับเงินผู้ร่วมก่อตั้งโปรเจกต์ Terra รวมมูลค่ากว่า สามจุดเจ็ด พันล้านบาท ซึ่งข่าวนี้นะครับผมก็ได้รายงานไปประมาณสองสามคลิปที่แล้วนะว่าทางการเกาหลีเขาได้ยึดเงินนะครับประมาณหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์จากคุณชินเนาะผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ Terra เนาะก็บริษัทนะครับเจ้าของ stablecoin ที่ล่มสลายไปนั่นเองก็ตามรายงานท้องถิ่นของเกาหลีนะเขาได้รายงานมาแบบนี้นะว่าได้รัฐบาลเกาหลีได้ทำการเข้าไปยึดทรัพย์ส่วนของคุณชินนะเพื่อที่จะเอามาทำการตรวจสอบนะครับที่ว่าเขามีข้อเกี่ยวข้องกับในส่วนของการล่มสลายของตัว ustc หรือเปล่านะก็คือในส่วนของ ยู เอส ที ในอดีตนั่นเองก็ข่าวนี้ก็พยายามออกมาโจมตี Luna เนาะเพราะว่าในส่วนของคุณชินเนี่ยเขาได้ออกจาก Luna ไปนานแล้วเนาะก็โดควอนก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าความผิดนี้ไม่ใช่ความผิดของใครเลยแต่เป็นความผิดของผมของผมเองคนเดียวแต่เพียงเท่านั้นเมื่อเขาให้สัมภาษณ์เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนาะอ่ะ คลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปช่วยในการลงทุนแต่อย่างใดเพียงแค่การบอกกล่าวข่าวสารโลกของคริปโตแต่เพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย